มีใครที่กำลังมองหาที่ดินใจกลางตัวเมือง ไว้ลงทุนธุรกิจ หรือไว้ปลูกบ้านกันอยู่บ้างไหมคะ ที่ดินของเราในวันนี้นะคะ อยู่ในใจกลางตัวเมืองของจังหวัดราชบุรีเลยค่ะ ใกล้ทั้งโรงพยาบาลราชบุรี แล้วก็โรงพยาบาลมหาชัยพร้อมแพทย์เลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางแค่ 2-3 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือจะไปที่ศูนย์กลางของหน่วยงานราชการประจำจังหวัดราชบุรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรมที่ดินที่ว่าการอำเภอ หรือว่าจะเป็นศาลศาลากลางนะคะ ก็ใช้เวลาเพียงประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเอง ส่วนห้างสรรพสินค้าใกล้ๆนะคะ ก็มีทั้งโรบินสัน โลตัส แล้วก็ซันนี่ค่ะ หรือถ้าเบื่อๆอยากเดินตลาดนะคะ ก็จะใกล้กับตลาดสนามหญ้าค่ะ แล้วก็จะมีตลาดนัดทุ่งปอบริเวณดอนแจงด้วย หรือหากจะเป็นทำเลโรงเรียนนะคะ ก็จะใกล้กับทั้งโรงเรียนอนุบาลราชบุรี โรงเรียนดรุณาราชบุรี โรงเรียนนารีวิทยา โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ แล้วก็โรงเรียนดรุณาวิเทศเนี่ยใกล้หมดเลยค่ะ จากที่ฟังทำเลแล้ว ก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทำเลดีขนาดไหน เหมาะแก่การลงทุนธุรกิจมากเลยค่ะตรงนี้ ซึ่งที่ดินของเรานะคะจะอยู่ที่ถนนแม้นรำลึกค่ะ เข้าซอยมานะคะ เพียงแค่นิดเดียวก็จะถึงที่ดินของเรา มีเนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ 405.2 ตารางวาค่ะ โดยหน้ากว้างก็จะมีขนาดประมาณ 45 เมตรนะคะ สีผังเมืองของที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นสีส้มค่ะ ราคาตลาดหรือราคาประเมินคร่าวๆตอนนี้ก็พุ่งไปถึง 50,000 แล้วนะคะ แต่ทางเราจะมีราคาพิเศษให้กับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามานะคะ อีกอย่างคือฮวงจุ้ยตรงนี้ดีด้วยค่ะ ซินแสมาดูแล้วบอกว่าทำเลดี เป็นที่ดินของคนรวยค่ะ กักเก็บเงินทองไหลมาเทมาดีมากเลย ถ้ารวยอยู่แล้วก็จะรวยมากขึ้นไปอีกค่ะ และที่ดินของเราก็สามารถเข้าออกได้2เส้นทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางปั๊มปตท.ท้าวอู่ทอง หรือว่าจะทางแม้นรำลึก ส่วนถนนในซอยก็สามารถสวนกันได้สบายเลยค่ะ ยังไงหากสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและราคาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ